สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำ Explosion Box กันนะ ไปดูอุปกรณ์กันเลย ก็จะมีกรรไกร ไม้บรรทัด คัตเตอร์ ยางลบ ดินสอ กระดาษ สามแผ่น ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฐานด้านล่างสุด เราจะตีเป็น สี่คูณสี่ นิ้ว ทั้งหมด เก้า ช่อง เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อืม ก็คือจะเป็นประมาณ สิบสอง นิ้ว คูณ สิบสอง นิ้วใหญ่ แล้วก็ตีไปแบบ เก้า ช่อง เป็นตารางแบบ เก้า ช่อง จากตรงนี้เราก็จะใช้หลังคัตเตอร์นะ ย้ำนะว่าต้องเป็นหลังคัตเตอร์นะ กรีดตรงช่วงช่องกรีดเพื่อให้มันอะพับง่ายๆ อืม พอมันพับง่ายเสร็จปุ๊บ เราก็จะ เอ่อ มากรีดตรงช่วง ช่วงช่องแรกอะ เพื่อจะทำเป็นรูปหัวใจ เพื่อจะให้มันแบบ จริงๆใครจะตัดทิ้งก็ได้นะ แต่ว่าเราอะเสียดายกระดาษก็เลยทำเป็นรูปหัวใจดีกว่าอะไรอย่างนี้ ลองไปดูกันเลยพอกรีดเสร็จเราก็จะลองพับเป็นรูปกล่องดูเห็นไหม มันก็จะมีลักษณะเป็นรูปกล่องแบบ แบบนั้นเลย แล้วตรงเนี้ยคือเราก็จะพับออก พับปีกออกเพื่อวาดเป็นรูปหัวใจ อืม ก็คือเราจะวาด วาดเหมือนเราตัดหัวใจแบบ ตัดหัวใจเลยแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย สมัยเด็กๆที่แบบตัดหัวใจ <laughs> ตัดหัวใจเล่น ปัญญาอ่อนอีกแล้ว <sighs> นี่เราก็จะได้ฐานด้านล่างแล้ว ส่วนแปลนชั้นที่สองก็คือจะเป็นแปลนชั้นที่เป็นช่องใส่การ์ดได้หรือว่าช่องตกแต่งได้ คือ คือชั้นที่สองเนี่ยจะต่างจากแบบแปลนฐานแรกก็คือ มันจะมีขอบประมาณหนึ่งเซนเพื่อทำเพื่อยึดเพื่อที่จะเป็นแบบตัวช่องเสียบได้ ขนาดของมันจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วหรือว่าแปดคูณแปดเซน คือจริงๆทุกคนก็สามารถแบบยืดหยุ่นสัดส่วนได้ใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็แล้วแต่เลย ก็คืออันนี้เราทำให้ดูมันอาจจะมองเห็นไม่หมดเพราะว่ากล้องมัน ต่ำไปหน่อย โอเค แปลนที่ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือจะมีเป็นเก้าช่อง แต่ว่ามีขอบออกมา อืม เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือ ใช้หลังคัตเตอร์กรีด กรีด กรีด แล้วก็ กรีดหมดเลย เพราะตรงขอบหนึ่งเซนแล้วก็กรีดด้วย เพราะว่าเหมือนมันทำเป็นตัว พับเข้ามาเพื่อยึดให้เป็นช่อง ส่วนตรงเนี้ยมันจะมีวิธีตัดนะ แต่เดี๋ยวเราอาจจะ อัพลง Tumblr ให้ว่า เออ มันตัดยังไง อะไรเงี้ย คือส่วนเนี้ยคือเป็นการตัดขอบออก เพื่อ เพราะว่ามันจะมีขอบส่วนเกินใช่ไหม จากด้านบน แต่คือขอบนั้นเราทำมาเพื่อด้านข้างเพื่อที่จะ ปิด ปิดไว้ แต่เนี้ยคือเราจะตัดขอบด้านบนก่อน ส่วนไอ้ ไอ้ใน Tumblr อะ ก็คือเราจะมีเขียนไว้ ไว้ ไว้เลยว่าต้องตัดตรงช่วงไหน เพราะว่าถ้าเนี้ยตัดผิดอะ มันจะผิดหมดเลย เราก็ต้องทำใหม่นะ เพราะว่าเราเคยทำผิดมาแล้ว <laughs> โอเค เราก็จะมาดูในส่วนของฝากันนะ ส่วนของฝากล่องอ่ะ ก็คือเราจะตีขอบ ขอบก่อน ขอบประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือประมาณ สาม เซนได้ ประมาณ สาม เซน แต่ ตรงส่วนของด้านในอ่ะ จะให้เป็น ประมาณ สี่จุด สี่จุดหนึ่ง นิ้ว เพราะว่า เพราะว่าถ้าทำเป็นแบบ สี่ นิ้วพอดีเลยอ่ะ มันจะปิดแบบฟิตเกินไป มันจะแบบไม่ค่อยลงอ่ะ ส่วนแล้วก็จะกรีดเหมือนเดิม แล้วก็ ตัดแล้วก็พับพับมุมเข้าเป็นฝากล่อง ไปดูกัน โอเค เราจะมาดูส่วนของโบกัน เราก็จะเอากระดาษสีเนี่ย แบบกระดาษสีแบบกระดาษอ่อนหน่อยนะ เออ มาวาดเป็นแปลนโบ แต่คือคราวนี้เราอะยังไม่สามารถที่จะแบบวาดแปลนโบลงในคอมได้ก็เลย อันนี้ก็คือวาดให้ดูก่อน มันจะ คือเราจะพับกระดาษครึ่งเสร็จแล้วเราก็จะวาดเป็นรูปคล้ายๆแบบหยดน้ำหรือเปล่า อืม เหมือนหยดน้ำ อะไรอย่างนี้ แจกันผสมกัน ตรงนี้คือจะเป็นตัวโบ ส่วนอีกอันหนึ่งจะวาดเป็นหางโบ หางโบก็จะคล้ายๆกับขี้ปลาอะไรอย่างงี้ เป็นแบบทำให้มันแบบขี้ปลานางเงือกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นางเงือกอะไรก็ว่าไป เออ ประมาณนี้คือเราจะทำเป็นสองส่วนแบบนี้ แล้วเราก็จะตัดโอเค พอตัดเสร็จแล้วอะ ก็คือเราจะทากาวตรงกลาง แล้วก็เอาปลายสองข้างอะมาประกบหากันแบบนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เราใช้เป็นกระดาษสีชมพู แล้วก็วาดเหมือนเดิม ขี้ปลากับแจกัน แจกันกับขี้ปลาอะไรอย่างงี้ คือเราจะทำแบบ อันนี้คือทิปนะ ก็คือเราจะทำแบบตูดให้มันเล็กๆหน่อย เพื่อที่มันจะพับเข้ามาหากันได้ คือตรงที่มันเป็นแบบจุก จุกเหรอไอ้ส่วนนั้นออกมา คือมันจะเป็นส่วนที่เราจะแบบ เออ แบบนั้นอะ คือ คือพูดไงดี แปะกระดาษเข้าหากัน แปะตัวโบเข้าหากัน อะไรอย่างงี้โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวสี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัดไว้เป็นตรงกลางของโบอะ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละ เหมือนในวิดีโอเลย ก็คือแปะกาวลงไป เป็นตัวคั่นเหรอ เขาเรียกว่าตัวคั่นหรืออะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ คือทำเป็นตัวติดไปเสร็จแล้วก็เอาหางโบอะ พับลง พับลงนะ เพื่อให้มันแบบห้อยๆลงมา เสร็จแล้วก็ ก็แปะกาวลงไป อืม แบบนั้น แล้วก็พอเสร็จเราก็จะ เสียบการ์ดเรียบร้อย โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหม เราว่าไม่ยากนะ ทุกคนน่าจะทำได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว Explosion Box แบบฐานเปลือยๆ เอ๊ ครั้งหน้าถ้าเราจะมาสอนอะไรก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย